สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปของของลูกเนาะ พอดีสั่งพวกเสื้อผ้าผ้าห่มของลูกไปนะคะ วันนี้เพิ่งมาส่ง กำลังใหญ่ ใหญ่มาก ช่วงนี้งดซื้อของตัวเอง ซื้อของให้ลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าว่าได้อะไรมั่ง หมดหลายพันนะคะเนี่ย แค่ของของลูกเนี่ย ของเตรียมคลอดเนี่ยนะคะ หมดเยอะมาก อย่างลังเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรมั่งนะคะ แต่ของเตรียมคลอดมันก็ยังได้ไม่ค่อยครบหมดหรอก ก็จะเหลือของเล็กๆน้อยๆของใหญ่ๆ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อเอาอีกทีหลังนะคะ แถมแถมแถม นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างเนาะ ที่นอนสีชมพู ที่นอนตัวอะไรไม่รู้เนี่ย น่ารักบ้องแบ๊ว บอกเขาว่าเอาขอสีหวานๆ จัดสีชมพูให้ อันนี้มีอะไร หมอน อันนี้เป็นหมอนหัวทุย หมอนใบนี้ก็ราคา สองร้อยกว่า แต่เขาลดเหลือสองร้อยบาท อันนี้ซื้อแยก แต่อันเดียวไม่พอหรอก ต้องซื้ออีกอันนึง สลับซัก สีชมพู หวานแหวว อันนี้อะไรเนาะ อะไรไม่รู้อันเนี้ย ให้แกะดู ออกจากรังก่อน นี่ นี่แผ่นปูรอง ตอนนี้ไอ้หมอกคลองแล้วเป็นที่เรียบร้อย หมอกยาเห็ดขาดนะ ถ้าได้ของบดีจะได้เอาไปเข้ม เงินนี่อะไรอะนิ่มๆ อันนี้ก็ผ้าขนหนู เหมือนจะได้ใช้เอง สีชมพู เส้นผมยาวดี นี่อะไรไม่รู้อ่ะ ต้องดูก่อน ที่จดไว้ไม่รู้ว่าได้อะไรมา นี่อีก นี่ด้วยนะคะ เออ ได้แต่สีชมพูเลย เขารู้ใจเรามากเลยว่าเราชอบสีชมพู หมอกยกฮาร์ด แมวกวนแล้วตอนเนี้ยไอ้หมอก แล้วก็ได้อันนี้ด้วย หมวกถุงมือถุงเท้า อันนี้ก็ซื้อแยกถุงมือถุงเท้า มือถุงเท้าครบแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว นะคะ โอ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่อะไรไม่รู้อะ ไอหมอกนอนสบายเลยตอนเนี้ย อุ้ยนี่ผ้านุ่มอะ ร้านนี้เขาก็แพงแต่เวลาเขาไลฟ์สดเขาก็จะลดให้นะคะผ้ามันดีมากเลยเนี่ย เป็นผ้านุ่ม อันนี้เป็นชุด ศูนย์ถึงสาม จะได้ยันหกเดือนอะ เนี่ย สั่งมาเผื่อเลย เพราะว่าชุดผูกมันใส่แค่เดือนเดียวมันก็ใส่ไม่ได้แล้วมั้ง อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ ผ้าอะไรไม่รู้หมดแล้ว หมดแล้วนะคะเจ็ดพันได้อะไร กองมาเลอะเลย นี่นะคะ ตัดภาพมาที่ไอ้หมอก ลงรังแล้วเรียบร้อย <laughs> มันชอบมันชอบ <laughs> มันชอบรัง หมอกคลองเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรากลับไปดูของเราต่อ เดี๋ยวมาเช็คของดีกว่าว่าได้ครบไหม โฟกัสโฟกัสแมวข้างหลัง อันนี้จดไว้อยู่นะว่าสั่งอะไรไปแล้วได้อะไร หมอนหมอนหมอน นี่นะคะหมอนอันนี้เป็นหมอนหัวทุย หนึ่งใบ ครบอันนี้สองร้อย สองร้อยบาท หมอนเล็กๆอ่ะแต่แพงอ่ะ แต่มันนุ่มดีนะ เอ้า นุ่ม หมอนได้แล้ว นี่คืออะไร อ๋อนี่ถุงเท้า นี่ถุงเท้านะคะ น่ารักไหม นี่ถุงเท้าน้อย สองสี่ หกแปด นี่ถุงเท้า ถุงเท้า นี่ถุงเท้าหนึ่งโหล ใครมาเบิ้ลรถตรงนี้เนี่ย อ๋อมันเป็นถุงมือกับถุงเท้าเมื่อกี้เนี่ย นี่ถุงมือนะคะ นี่ถุงมือหนึ่งโหล ถุงมือโหลนี่ก็ราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้หนึ่งร้อยบาท คืออันนี้มันจะเป็นถุงมือกับถุงเท้าอยู่ด้วยกันเหรอ เออ อันนี้เป็นถุงเท้า ส่วนนี้ถุงมือ อันนี้ถุงมือนะคะ เป็นลายเดียวกัน อันนี้ก็ถุงเท้า จะเป็นเซตเขาอยู่ อันนี้ก็แพ็คหนึ่ง อันนี้ร้อยสามสิบ แล้วก็สั่งอะไรไปอีกนะ อันนี้นะคะ เป็นกระบอก น้ำ เก็บความร้อนความเย็นได้ เนี่ย อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบ เขาลดให้เหลือร้อยยี่สิบ เอาเปิดจังไดล่ะซูปะเนี่ย ทำไมเรากด อ้อ <laughs> เห็นไหมคะ สีชมพูหวานแหวว ร้อยยี่สิบบาท โอ้ ไอหมอกชอบ เซตรวมผ้า เมย์ซื้อเซตรวมผ้ามาด้วยนะ หนึ่งเซตราคาพันสองเก้าสิบบาท อันไหนไม่รู้อ่ะ อันไหนไม่รู้คือเซตรวมผ้า จำไม่ได้ว่าเซตรวมผ้ามันได้ผ้าอะไรมั่ง ถ้าใครเป็นแม่มือใหม่นะคะ เหมือนเมย์เนี่ย ไม่เคยซื้อของให้ลูกเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกนะคะ แบบเราก็จะร้องเลยว่า โอ้โห ซื้ออย่างละนิดละหน่อยรวมกันแล้วมันก็หลายบาทอยู่นะคะ นี่ยังไม่ครบนะเนี่ย หมดเนี่ย ยังเหลือ ที่อาบน้ำที่นอน เหลือเสื้อผูกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ขวดนมน้ำยงน้ำยานะคะ ยังไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ก็คือผ้าอะไรไม่รู้ <laughs> เรา ผ้าห่มเหรอ ห่มก็ได้ปูก็ได้นะเนี่ยอันเนี้ย พอเรามาเป็นแม่เองเราก็จะรู้เลยเนาะว่า ของแต่ละอย่างมันก็ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ถ้าเราซื้อผ้าที่แบบดีหน่อยราคาก็จะสูง ถ้าเรา ซื้อผ้าไม่ค่อยที่แบบดีเวอร์เกินก็จะถูกหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพวกผ้าแบบผ้า ผ้าคิตตัน ผ้าคอตตัน วันนี้นุ่มอ่ะ นี่ผ้าอะไรไม่รู้ นุ่มมากเลย ผืนใหญ่ด้วย นุ่ม เอาไว้ห่อตัวลูกได้นะ นุ่มนุ่มนุ่ม ดูนะคะทุกคน อันนี้ก็นุ่ม อันนี้เป็นผ้าอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นผ้ายาง ผ้าปู ใช่ไหม นุ่มมากเลยอะ นุ่มมาก ร้านนี้ผ้าเขาโอเคอยู่นะ เวลาเขาไลฟ์สดเนาะเมย์ก็จะไปเอฟ อันนี้ก็ผ้ายางนะเนี่ย เป็นผ้ายาง อันนี้ก็แผ่นปูรองที่นอน คอตตัน กันฝุ่น กันน้ำ นี่ก็เป็นผ้าปูรอง นี่ก็เป็นผ้าปูมั้งเนี่ย ผ้าปู อันนี้นิ่ม เอาปูให้ลูกนอน นุ่มมากเลยนะคะเนี่ย ผ้าเขาโอเคนะ นิ่มอ่ะ เป็นผ้าแบบว่าไร้ฝุ่นด้วยเนาะ มันจะไม่เป็นขุย ไม่มีฝุ่นแล้วก็ไม่มีขุย ผ้านิ่มมาก สมราคาอยู่นะ นี่อะไรเอ่ย นี่ผ้าอะไรไม่รู้ เราสามารถดัดแปลงได้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด อันนี้มันจะมากับชุดเซ็ตเตรียมคลอด เดี๋ยวดูว่าผ้าเป็นไง คุยผ้านิ่ม นี่ เอวยืดอยู่ ผ้านิ่ม อันนี้เป็นแบบขายาว ดูเสื้อ นี่นะคะ เสื้อแขนยาว น่ารักตะมุตะมิ เป็นชุดกระดุม พับยังไงล่ะทีเนี้ยหนึ่งชุดสองชุด สามชุด อันนี้ได้สามชุด สีสันชแวบชแวบ คือลูกเมย์เป็นผู้หญิงเนาะ ก็เลยบอกเขาว่าขอแบบ สีหวานๆหน่อย นะคะ น่ารักเนาะชุดเด็ก แบบนี้ได้มาสามชุด นี่ก็ชุดผูก นี่ค่ะ <laughs> แบบนี้น่าทางจะใส่สบายมันบาง นี่ น่ารัก เป็นชุดผูก นี่แรกเกิดเลย นี่ก็ได้มา สี่ ห้า หก ได้มาหกชุด ตอนเราเก็บก็จะเอาเก็บไม่เหมือนเดิม อันนี้เป็นผ้าขนหนู ผ้าขนหนูนุ่มมาก ผืนใหญ่ด้วย ได้มาผืนหนึ่งนะคะ นุ่มอ่ะ จะถึงลูกไหมเนี่ยอันเนี้ยเหมือนจะจิกลูกใช้เอง <laughs> เพราะนิ่มอ่ะ อันนี้ด้วย นี่ก็ ผ้ายางรอง กันน้องเปื้อน เวลาเอาลอง เวลาน้องฉี่อะเนาะ จะได้ไม่เลอะลงที่นอน อันนี้อะไรเนี่ย นิ่มมากเลย นิ่มอ่ะ ดู ผ้าเขาดีอยู่นะ นุ่ม เวลาเราซื้อของให้ลูกใช้เนาะ พวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เราก็อยากให้ลูกใช้แบบนิ่มๆ นุ่มๆ เนาะ ไม่แข็งไม่ทื่อไม่หยาบอะ เด็กมันจะได้ใส่สบายเนาะ ก็เหมือนเราเวลาเราซื้อเสื้อผ้าเราก็ชอบแบบเป็นผ้านุ่มๆนะคะ เวลาเราใส่มันก็สบายเนื้อตัวเราเนื้อตัวเราเนาะ ถ้าเราใส่ผ้าแบบเป็นผ้าแข็งๆเนี่ย เราก็ไม่สบายตัวเราอะ ใส่แล้วแบบมันคันมันอึดอัดอะ นี่เป็นผ้าอะไรไม่รู้ผ้าอ้อมหรือเปล่า นุ่มอยู่นะ แต่เมย์ก็แยกผ้าไม่ออกว่าอันไหนเป็นผ้าอะไร อันไหนเป็นผ้าอะไร ใช้สำหรับอะไร เราก็ดัดแปลงเอา นี่แพ็คหนึ่งผ้าอะไรไม่รู้ นี่น่าจะเป็นผ้าอ้อมปะ หรือผ้าอะไร ผ้าอ้อม ใช่ไหมใช่ผ้าอ้อมไหม นี่ก็ได้มาแพ็คหนึ่ง อันนี้เป็นผ้าคุณหนู ผ้าคุณหนูน่ารัก สีชมพูนะคะ คนจัดรู้ใจมากเลยว่าคุณแม่ชอบสีชมพู ผ้าคุณหนูนุ่มมากเลย ผืนใหญ่นะอันเนี้ยอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นผ้าห่อตัวเด็ก แกะดูก่อนใช่เปล่า โอ้เขาแพ็คมา เออ อันนี้เป็นผ้าห่อตัวเด็ก ตรงนี้มันจะเป็นหมวก เอาไว้สวมหัวลูก เข้าไปในเนี้ย แล้วก็เอาห่อ ได้มาผืนหนึ่ง มันอยู่ในเซตเตรียมคลอด แต่ว่าเมย์ว่าเมย์จะไม่ซื้ออีกแล้วแหละผ้าห่อตัวเด็กอะ่ะ เพราะว่า อันนี้มันได้ไปแล้วเนาะผืนหนึ่งแล้วเราก็จะดัดแปลงเอา โดยใช้ผ้าขนหนูห่อเอาก็ได้ เราจะได้ไม่ต้องซื้อเพิ่มอีกเนาะ ที่เป็นผ้าห่อตัวเด็กโดยเฉพาะ เพราะยังไงเวลานั้นอ่ะ เราก็มีหมวกใส่ให้ลูกเราอยู่ดีใช่ไหม เราก็เอาเป็นผ้าขนหนูห่อเอาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น ขวดนม จะอยู่ในเซตรวม เซตรวมคลอด ออกยังไงล่ะ เอาแก้จังไดล่ะบัดนี้ เครื่องออกบ่เป็น อ๋อ นี่ข้างๆ <laughs> นี่นะคะ นี่ให้เด็กจับตรงเนี้ย เมย์ก็ยังไม่ค่อยรู้หรอกเนาะว่า ของลูกอะไรที่จำเป็นมากที่สุดอะไรเงี้ย อันนี้เราก็เลยซื้อซื้อซื้อแบบ ตูมเดียวทีเดียวไปก่อนแล้วเดี๋ยว เหลือขาดเหลืออะไรแล้วก็ไปซื้อเพิ่มเอาเนาะอย่างละนิดละหน่อยพอ อันนี้ก็เป็น เซ็ตหมวกถุงมือถุงเท้า นี่เป็นถุงเท้า ถุงเท้าเด็ก นี่ก็เป็นถุงมือ นี่หมวกเด็ก น่ารัก มันก็จะเป็นเซตของมันอยู่เนาะ ให้ลูกใส่เป็นเซต แต่ชุดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวได้ไปซื้อเพิ่มอีก นิดๆหน่อยๆพอ ซื้อแค่หมวก ได้มาสามอยู่ในเซตรวมคลอดนะคะ ไม่ค่อยจะเห่อสักเท่าไหร่ <laughs> เชื่อว่าคุณแม่หลายๆคนก็จะเป็นเหมือนเมย์นี่แหละ อาการเดียวกัน เออ เพราะว่าตอนนี้เมย์ก็กี่เดือนแล้ว จะแปดเดือนแล้วนะคะ คือต้องทยอยซื้อเตรียมไว้มั่งแล้วเนาะ ถ้าไปซื้อเอาวันคลอดทีเดียวอ่ะ มันจะยุ่งยากวุ่นวายนะ นี่ก็ผ้าปูรองฉี่ ผืนหนึ่ง แล้วก็อันนี้ได้ที่นอนนะคะ มีที่นอนด้วย ที่นอนนุ่มๆ ที่นอนอันนี้ถ้าซื้อแยกก็น่าจะ ก็น่าจะแพงอยู่นะ แล้วก็จะแถมหมอนมาด้วยนะคะ หมอนหัวทุย เราไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วเนี่ยหมอนเนี่ย แต่ว่าเราต้องไปซื้อหมอนข้างอันน้อยให้ลูกเราด้วยเนาะ อันนี้มันไม่มีหมอนข้างมา มีแค่ที่นอนกับหมอน หมอนหลุมหมอนหัวทุย เดี๋ยวมันก็ผ้ายางก็ได้มาครบ โอเคอยู่นะ ก็หมดนี่ก็คือ เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ คือเมย์เองก็ทำบัญชีไว้อยู่นะว่าทั้งหมดเท่าไหร่ ซื้อของลูกไป เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ยังเหลือซื้ออีกเยอะ คาดว่าน่าจะใช้เงินอีก สามสี่พันอยู่หรือเปล่า เยอะมากเลยนะคะของ อันนี้ ประมาณเดือนมิถุนาเมย์ก็จะคลอดแล้วนะคะ ก็เลยเริ่มทยอยซื้อของละ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าก็ตอนนี้ก็คือท้องแบบท้องเริ่มแก่แล้วเนาะ แล้วท้องมันเริ่มแข็ง แข็งตลอดอะแข็งทั้งวันนะคะ นั่งนานไม่ค่อยได้ มันจะแข็งมันจะปั้นเป็นก้อนเนาะ ก็คุ้มอยู่นะสำหรับ เจ็ดพัน ถ้าไปซื้อตามร้านนะ หมดเนี่ย เจ็ดพัน น่าจะเอาไม่อยู่ อันนี้คือเขาเอามาไลฟ์สดแล้วเขาแบบว่าเขาลดให้เราด้วยอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาล้างสต็อกเขามั่ง เขาก็จะแบบเอามาลดเนาะ เครื่องปั๊มนมก็ซื้อไว้แล้ว ซื้อต่อจากเขาเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีนมให้ปั๊มหรือเปล่า แต่เราก็จะพยายามกระตุ้นมันแหละ เพื่อที่จะได้ประหยัด ถ้าเรามีน้ำนมให้ลูกเรากิน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอไปซื้อของเพิ่มอีกเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาอัดใหม่อีกว่าไปซื้ออะไรเพิ่มมั่ง การเป็นคุณแม่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ อุ้มท้องกว่าจะคลอดเนาะ เก้าเดือน ไหนจะต้อง ซื้อของลูกอีก ต้องเลือกของเอง ถ้าให้คนอื่นเลือกบางทีมันก็ไม่ถูกใจเรานะ เราก็อยากให้ลูกเราใช้ของที่โอเคอะ ขนาดเราเรายังอยากใช้ของที่โอเค เสื้อผ้าแบบดีๆ นุ่มๆเนาะ ไม่ต้องแพงมาก แต่เอาแค่แบบปานกลางปานกลางอะ เราก็เลย อ่ะ ลูกคนเดียว <laughs> ลูกคนแรกเนาะ ก็จะเห่อหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย